ตลาดในประเทศนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย ทางคอมมานโดเราเนี่ยมีอยู่ในเมืองไทยมา 20 กว่าปีแล้วนะฮะทีนี้เนี่ยเราไปโตที่ตลาดต่างประเทศนะก็คิดว่าจนถึงเวลาที่กลับบ้านได้แล้วนะครับเพราะว่าเราอยากจะเอาสินค้าดีมีคุณภาพเนี่ย ที่เป็นของคนไทยเนี่ยกลับเข้าให้ผู้บริโภคคนไทยเนี่ยให้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะ เป็นคนไทยจะได้บริโภคของที่ดีนะครับสำหรับกลยุทธ์ในการตลาดในประเทศตอนนี้เนี่ยเรา เริ่มด้วยการสร้างแบรนด์ก่อนนะครับโดยการให้สร้างการรับรู้ในตัวของสินค้าในตัวของแบรนด์นะครับว่าคอมมานโดนะเรากลับมาแล้วนะเราปรับภาพแรกเริ่มต้นเลยเนี่ยเราปรับภาพโลโก้เราปรับภาพลักษณ์ของสินค้าปรับภาพลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับด้วยการทำขวดใหม่ทำโลโก้ทำสีทำ สลากใหม่ทั้งหมดนะฮะเพื่อที่จะ
ครับเดี๋ยวเราจะมีการทำขวดใหม่
ใช่ ครับขวดใหม่ด้วยใช่
ทันสมัยมากขึ้นครับ
ถูกครับเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคมากขึ้นนะครับถึงยุคใหม่ใช่นะฮะก็
ยุคใหม่
ในเรื่องถัดไปก็คือเราได้มีการปรับส่วนผสมนะฮะเดี๋ยวคุณต้อยอาจจะเล่าได้นะครับแล้วก็ ในการรับรู้ในการสร้างแบรนด์ก็คือผ่านทางกิจกรรมต่างๆนะครับโดย เช่นนะครับเรามี TVC ตอนนี้นะครับซึ่ง ได้คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะฮะซึ่งปกติแกจะไม่ค่อนข้างที่จะรับงานยากนะแต่แกมารับให้เรานะครับซึ่งเชื่อมั่นในตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะครับแล้วก็เราทำแบรนด์ผ่านทางกิจกรรมอื่นๆอีกเช่นกีฬานะครับซึ่งเราสนับสนุนกีฬารถแข่งนะฮะกีฬามวยนะฮะกีฬามวยนี่มันนานแล้วนะฮะตั้งแต่ มวยราชดำเนินมวยคาดเชือกเนี่ยเราก็ทำมาเป็น10ปีแล้วตั้งแต่ยุคก่อนนะฮะหลายคนอาจจะจำได้อยู่นะฮะแล้วก็เราได้ทำ เกี่ยวกับกีฬา แปลกๆนะครับซึ่ง
Extreme นะ
ใช่คล้ายๆ extreme แต่เป็นกีฬาที่ต้องใช้ทักษะดีกว่า เรียกว่ากีฬาที่ต้องใช้ทักษะสูงล่าสุดนี้เป็นเรือหางยาวอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
นะครับแข่งเรือหางยาวนะครับที่วิ่งอยู่บนน้ำที่แข่งเร็วๆนะฮะทำเรื่องรถอีแตนที่แข่งเรื่องรถอีแตนอะไรเงี้ยซึ่งคนอาจจะเฉพาะกลุ่มมากขึ้น local มากขึ้นแต่ว่าคนดูเยอะพวกนี้ครับเราก็จะตรงลงไปที่ผลิตภัณฑ์นั้นตรงลงไปที่กิจกรรมนั้นๆนะครับเราจะทำในเรื่องของ คอนเสิร์ตนะฮะเราได้แม่นกน้อยกับอะไรนะคำผุน
คำคุณ
นะครับเราก็ทำคอนเสิร์ตนะฮะทั่วประเทศนะครับพวกนี้นะครับสิ่งต่างๆพวกนี้ก็จะค่อยๆเริ่มจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ อันนั้นก็คือกิจกรรมในประเทศเราไปโตที่ต่างประเทศเราเป็นอันดับหนึ่งที่แอฟริกา นะครับแล้วก็ตะวันออกกลางนี่เราก็ขายได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับคือเราเห็นโอกาสตั้งแต่10กว่าปีที่แล้วเนี่ยที่เราออกไปเนี่ยนะฮะ เรา ออกไปเพราะว่า เราเชื่อมั่น ในสินค้าของเรานะครับว่ามีคุณภาพสูงซึ่งเราก็ออกไปแล้วก็พิสูจมาแล้วว่า10กว่าปีที่มันอยู่ข้างนอกเนี่ย มันค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จมากนะครับแล้วก็ แล้วก็ต่างชาติชื่นชมนะครับเราก็อยากจะนำพวกนี้ เราก็นั่งคุยกันว่าถึงเวลาแล้วที่เราควรจะต้องกลับมาบ้านเกิดสักทีหนึ่งซึ่งจริงๆเนี่ยมันเริ่มจากว่ามีคนเนี่ย คนไทยเราเนี่ยเวลาเราไปออกงานที่ต่างประเทศเงี้ยคนไทยเราเนี่ยเรา ไปเยี่ยมชมเราที่บูธแล้วก็บอกว่าทำไมเราไม่กลับบ้านทำไมเราไม่เอาของ คนไทยอ่ะของดีอ่ะนะฮะกลับมาให้คนไทยด้วยกันได้กินเป็นของดีมีคุณภาพเนี่ยก็ควรจะต้องเอากลับบ้านให้คนไทยด้วยกันกินเราก็เลยคิดว่าโอเค มันน่าจะมีรูมพอที่เราจะเป็นตัวเลือกหนึ่งของผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มชูกำลังที่เราจะกลับมา สู่บ้านสักทีหนึ่งอย่างเงี้ยนะเราก็เลยกลับมาครับแล้วเราก็คิดว่า ส่วนแบ่งในการตลาดเนี่ยเรามองกันว่า เราจะไปที่ประมาณจริงๆวันนี้คุณบินบอกขออันดับ3แต่ เราตั้งเป้าอยู่ที่ประมาณอันดับ5อันดับ4อันดับ5นะ1 2 3 4เนี่ยรู้กันอยู่แล้วนะครับ Big Name ซึ่งเขาเล่นกันอยู่นะครับเราอาจจะไม่ได้กระเถิบเข้าไปคือเรามักน้อยนะฮะเราอาจจะต้องขอเล่นในตลาดที่
แต่พี่บินแกบอกมาแล้วแกจะช่วยให้มันเป็นอันดับ3
แต่เขาจะช่วยให้เต็มที่เราก็อาจจะต้องไปปรับแผนแล้วว่าเราอาจจะปรับมาอยู่ที่อันดับของอันดับ3นะครับแต่อาจจะภายในสัก3ปี5ปี
ครับ ครับ
ไม่น่าจะเกิน5นะ
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สัก3ปี นะครับก็ขอเป็นสัดส่วนขอส่วนแบ่งในตลาดสัก 5% นะครับ 3-5% ประมาณเนี้ยนะครับปีที่ผ่านมายอดขายเราอยู่ประมาณ300ล้านนะครับปีที่ผ่านมาณปัจจุบันนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ ปีที่ผ่านมาอาจจะตกลงเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ กำลังดูอยู่นะครับว่าสิ้นปีจะเป็นว่ายังไงเพราะนี่เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับแต่ว่ามันกำลังโอเคอยู่นะครับก็ไม่ได้มาคือปีนี้เราโดนผลกระทบจากโควิดนะซึ่งมันคาดไม่ถึงจริงๆนะครับแล้วก็ผลกระทบจาก ความวุ่นวายภายในประเทศนิดหน่อยอย่างที่ตอนนี้กำลังมีอะไรมันก็อาจจะทำให้กำลังซื้อหรืออะไรเงี้ยซึมๆไปบ้างนะครับแต่เราก็คิดว่าเราก็น่าจะผ่านมันไปได้นะครับ ก็คิดว่าไม่น่าจะนะต่างประเทศอยู่ที่ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ใช่ครับ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้เราก็จะกำลังจะพลิกกลับนะครับจะสลับกลับมานะครับเราก็คิดว่าในตลาดไทยแล้วก็ CLMV บวกกันเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 70% 80% ได้แล้วก็ต่างประเทศก็อยู่ที่ประมาณ 20% แต่เราไม่ได้ลดสัดส่วนการส่งออกลงนะฮะคือตลาดประเทศมันใหญ่บางทีเราส่งออกไป volume มันจะเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ภายใน3ปีจริงๆเนี่ยตอนนี้เราก็ยังอยู่ในกระบวนการอยู่นะครับเราก็ทำในเรื่องของFA ในเรื่องของ อะไรทางบัญชีต่างๆเราก็กำลังทำระบบภายในอยู่นะครับเราก็เชิญทั้ง FA ทั้งผู้สอบต่างๆเนี่ยมาคุยกันวางแนวทางที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ในภายในจริงๆเราแพลนมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วด้วยซ้ำ2ปีแล้วนะฮะแต่ตอนนี้เราก็เหมือนชะลออยู่ก็คิดว่าภายใน3ปีนี้จะเป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้นนะครับแน่นอนนะฮะมันต้องโต นะครับเราต้องโตและเราต้องการที่จะ ทำบริษัทของเราเนี่ย ให้มีมาตรฐาน ที่ require ที่ตลาดหลักทรัพย์ require นะครับก็คือเป็นมาตรฐานที่ตรวจสอบได้นะครับ มีความโปร่งใสมีความทันสมัยในการบริหารจัดการพวกนี้นะฮะตลาดหลักทรัพย์ก็จะเป็น standard อันหนึ่งซึ่งถ้าใครที่เข้าไปอยู่ในตลาดเนี่ย
เป็น แรงผลักดันให้
ใช่มันจะทำให้บริษัทเรามีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นนะครับผู้ถือหุ้นเองก็ดีแล้วก็ผู้บริหารเองก็ดีพวกนี้มันก็จะเข้าสู่ระบบ professional ที่มากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งเราคิดว่าเราไปถึงตรงนั้นได้ไม่ได้ยากมากครับ
ครับพี่บินแกมี character ที่ตรงกับทาง concept ของคอมมานโดของเรา นะฮะ ซึ่งอย่างที่เราเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยเนาะแกก็ทำดีเพื่อสังคมมาโดยตลอดและทำด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ นะครับ แล้วที่สำคัญนี่แกไม่เหน็ดเหนื่อยเลยนะ34 ปีนี่ถือว่ายาวนานมาก
ยาวนานมาก
แกมีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างแท้จริงฮะครับผมมันก็ตรงกับ concept ของเรา นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเลือกพี่บินครับผมว่าตัวคอมมานโดเองเนี่ยเราชู concept ที่คำว่าทำใช่ไหมครับทำอย่างมุ่งมั่น มุ่งมั่นตั้งใจไม่หยุดทำถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่บินเองก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันถูกไหมครับ34 ปีที่แกทำมาแกไม่เคยหยุดเลยและแกก็มุ่งมั่นที่จะทำ
ที่เราตั้งงบไว้เนี่ยงบการตลาดของเราเนี่ยเนื่องจากปีนี้เนี่ยเรามีการทำในเรื่องของ branding แล้วก็ในเรื่องของการตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเพราะฉะนั้นงบการตลาดของเราเนี่ยปกติเนี่ยจะอยู่ประมาณ 6-7% ของ งบประมาณนะครับปีนี้ก็อาจจะกระเถิบขึ้นมานิดหน่อยนะครับอาจจะอยู่ประมาณ 8% 10% ไม่เกินเนี้ยนะครับแต่ก็ถือว่ายังค่อยๆไปค่อยๆไปซึ่งเรา plan ต่อสำหรับปีต่อๆไปเนี่ยเราจะค่อยๆกระเถิบขึ้นไปนะครับ
เครื่องดื่มคอมมานโด ตัว original ตัวนี้นะครับก็สิ่งที่อยากจะฝากก็คืออยากจะ ฝากให้ผู้คนลองหันมาดื่ม คอมมานโดนะครับซึ่งเป็นเครื่องดื่ม น้องใหม่ แต่ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยโดยบริษัทเราเองเนี่ยเรามีประสบการณ์ในการผลิตเครื่องดื่มชูกำลังมา ประมาณร่วม 20 กว่าปีนะฮะเพราะฉะนั้นเราจึงมั่นใจได้ว่าเรื่องคุณภาพและก็รสชาติ เราไม่เป็นรองใครแน่นอน นะครับก็อย่างที่เราได้ให้ข่าวไปว่าเราได้มีการปรับปรุงและพัฒนา ในส่วนของรสชาติและก็ส่วนผสมอะไรต่างๆที่ต่างจากคู่แข่งนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้ผู้คน มาทดลองดื่มกันนะฮะเพราะว่าอย่างตัวผมเองนะอย่างผมทำงานอย่างเงี้ยผมก็โอเคบางครั้งก็มีเหนื่อยบ้างมีง่วงบ้างอะไรบ้างผมก็ลองดื่มฮะ มันก็ช่วยได้จริงๆทำให้เราสดชื่นขึ้นนะครับ ก็ต้องลองดูครับฝากให้ลองกันครับ
คอมมานโดนะฮะจริงๆอาจจะเป็นน้องไม่น้องใหม่ซะทีเดียวนะครับแต่การกลับมาของเราครั้งนี้เนี่ยเราไม่ธรรมดาแน่นอนนะฮะนอกจากคุณภาพเราแข่งกันด้วยคุณภาพนะครับแล้วก็รสชาตินะครับคุณภาพเราแน่นอนนะฮะเรามากกว่า ล้นขวดนะฮะแล้วก็รสชาติเนี่ยไม่หวานไม่เลี่ยนนะครับไม่แสบคอพวกนี้กินง่ายกินลื่นพวกนี้นะฮะอยากจะให้ลองจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าคุณลองแล้วเนี่ยคุณจะรู้ได้ทันทีนะครับว่าทำไม ตลาดในเมืองไทยถึงเรียกร้องให้กลับมาสู่บ้านเกิดของตัวเองนะฮะ ครับผม